อู่ช่างหนึ่งยินดีบริการทั่วไทยแค่โทรมาหาเราไม่ต้องรอรถยกถึงหน้าบ้านบริการก็พอสิ่งที่สุดขอบฟ้าอย่ารอช้าเลย
เดี๋ยวล้าง
หมดยัง
หืม
แล้วไอ้ชุดคาดจระบี
ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งล้างนี่ได้โอ้โหเคลอะ ล้างเสร็จแล้วปล่อยให้แห้งนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนซีลอีก
ใช่
ซีลรั่วแล้วก็เอาไอ้นั่นมาแคะอีกไหน
ได้ครับ
เนี่ยเพิ่งล้างอันนี้เสร็จ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ขาวๆเบื้องต้นเดี๋ยวต้องซ้ำอีกรอบ เขาสาหัสมาก นี่นะนี่แค่ลูบๆถูๆนะ ก็ฝาก YouTube ของร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ หรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ